เข้าสู่ช่องพิชัยมงคลนะครับตอนนี้ มาวิทย์บ่อปลาบ้านพี่ชายนะครับ ดูนะครับ อันนี้ปลาที่ดักไว้ในไซนะครับ
ยังมีข้างในอีก
ตัวใหญ่เอาเรื่องเหมือนกันนะ หน้าเต่านะ เนี่ยครับบ่อพี่ชายวิทย์ เรามาไม่ทันครับน้ำแห้งตอน8 โมง แล้วเขาก็ลงจับกันไปมั่งแล้ว เนี่ยครับปลาที่น้องที่บ้าน มาหาครับดักไซไว้ครับ ดักรอบไว้เนี่ยครับ ตัวปลาเนี่ยครับ เนี่ยนะครับปลาที่วิทย์บ่อได้
อีเต๋าว่าที่หมายกูไล่มึงมึงก็ไม่ไป
ครับ
เนี่ยนั่งเลือกเอาปลาไปเดี๋ยวไปนั่งทำที่บ้านเอาอาหารใส่ไป
กินไอ้เสาอ่ะ มันบอกว่ากูทุบมึงมึงก็ไม่ไป ทำที่นี่ก็ท
นั่นเลยนะ
เนี่ยมีเขียงอันนึงเนี่ย
ตะหนองนะ แถวนี้ค้ำสูงให้ไหมนะ มึงตัดหัวอย่างเดียวพอ ต่ำไหมป่ะ
จับหมดแล้วเหรอ
หรือก็จะมันมีไอ้พวกปลา
อ๋อหอยนี่ฝีมือ
ปลาเลิก
ครับบ่อที่วิทย์ครับ ผมจะมาถ่ายดูตอนที่น้ำแห้งสักหน่อยครับ นี่ครับน้ำแห้งตอน8 โมงพอดี เห็นปลาในรังไหมครับผมถ่ายให้ดูแล้วครับ นี่ครับทีมงานที่มาวิทย์บ่อครับนะครับสูบน้ำครับ สูบน้ำลง มีคนจับลงแล้ว สูบน้ำลง เห็นไหมครับสูบน้ำลง ในบ่ออีกฝั่งหนึ่งนะครับ ล้างปลาเล็กนะครับปลาเล็กก็ขึ้นมาจากบ่อ ชอบก็ล้างปลาเล็กกดไลค์ถูกใจก็กดติดตามนะครับขอบคุณมากครับ